สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้าเข้ามาฮอด อันนั้นน่ะบอนตีนพระธาตุเนาะ เนาะตีนพระธาตุนครพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะถ่ายอยู่ มันใกล้มันก็ต้องได้คอยถ่ายเนาะอันนี้จะตีน ถ่ายแต่ตีนขึ้นไปหา จอมธาตุเนาะท่าน ชม ถือว่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายของชาว นครพนมก็หลั่งไหลกันมา เนาะมนสการกราบไหว้บูชาเนาะ ไปตามฮีตของประเพณีที่เชื่อถือกันมาแต่ดึกดำบรรพ์เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมิตรหมายอันหนึ่งที่ของ ชาวไทยก็คือชาวนครพนมได้มาเต้าโฮมกันเพื่อทำบุญเฮ็ดบุญ ประจำปีของพระธาตุนครพนมเนาะ อันนี้มันเป็น อันนั้นจิตน้ำใจอันหนึ่งที่ว่าของพุทธศาสนิกชน ชาวไทยก็คือชาวโลกเนาะที่ว่าหลั่งไหลกันมาด้วยความ อันนั้นมีใจศรัทธา เนาะ มีใจศรัทธาเชื่อถือบรรพบุรุษที่ได้สร้าง อันพระธาตุเนาะไว้เนาะให้แก่ อันคนรุ่นหลังได้สักการะบูชาหรือว่ามนสการ เนาะอันนี้ถือว่าเป็น อันวันประเพณีอันหนึ่งในปีหนึ่งเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ด ใหญ่เท่านึง เนาะแต่อันเนื่องจากว่ามันอยู่ในสถานการณ์การ อันระบาดอัน อันไวรัสโควิด สิบเก้า จึงค่อยให้ อันการเข้าออกเนาะของ การเข้าออกของผู้ปวงชน เนาะเข้ามาในพระธาตุ นครพนมนี้ต้องได้มีการเข้มงวด เนาะต้องมีการเข้มงวดแล้วก็ อัน อันกวดว่าเขาได้ผ่านซักยามาแล้วบ่ ฉีดยามาแล้วบ่หั่นน่ะ แล้วก็ แล้วก็แทกวัดอุณหภูมิภูมิเป็นอย่างดีเนาะ นี่เพราะว่าเป็น นิมิตหมายอันดีหนึ่งข้าพเจ้าก็สิ ยับไปทายอยู่ให้ให้มันได้ทางทาง ให้มันได้ทางขางเนาะ ให้บรรดาท่านผู้ชมที่อยู่ทางไกลหรือว่าอยู่ต่างประเทศท่านได้มาเห็น อย่างนั้นได้เห็นน้ำกันแบบจะๆแบบงามๆแบบ เนาะ เพราะว่าเพิ่นใส่ไฟแสงสีเนาะในยามมือเฮ็ดบุญ อันน่ะประจำปีของพระธาตุ อันน่ะ อันน่ะ นครพนมเฮานี่แหละเนาะ จึงค่อยว่าให้พ่อแม่พี่น้อง อันได้เห็น ได้เอาบุญมาฝากต่อ ท่านผู้ชมทั้งหลายอยู่ทั่วโลกเนาะได้เห็นนำกันเนาะเกี่ยวกับงานบุญประจำปีของจังหวัดอันนครพนมเนาะอันเพิ่นอันไหว้พระธาตุเนาะอันนคร Prathat pranom นี้จึงค่อยว่า Prathat pranom นี้ถือว่าเป็นพระธาตุที่ว่าอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเนาะในจังหวัดนครพนมก็คือประเทศไทยเนาะเราเป็นว่าเป็นพระธาตุที่ว่ามีความสวยสดงดงามที่สุดเนาะก็มีมนต์ขลังที่สุดเนาะแล้วก็มีศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเนาะอันนี้ก็ถือว่าพระธาตุที่เขาเขาเบิ่งอยู่นี้เนาะเขาที่เว้าตามพื้นประวัติถือว่ายังเป็นพระธาตุที่ว่าอันนั้นสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อทดแทนพระธาตุเดิมที่ว่าได้เพพังลงไปย้อนอายุกาลของพระธาตุนั่นเองเนาะเนื่องจากว่าอันอาจจะผ่านมาเกิดมีแผ่นดินไหวบ่อีหยังอันนั้นจึงค่อยว่าเหตุให้พระธาตุเฮานี้ได้มีการทรุดโทรมแล้วก็เพพังลงไปเนาะล่มลงไปอันจึงค่อยว่าอันพ่อแม่ประชาชนชาวอันนครพนมก็คือชาวพุทธศาสนิกชนในในทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกอีกเพราะว่าศาสนาพุทธนี่มันบ่มีพรมแดนเนาะได้ลั่งไหลกันอันอันปัจจัยผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะได้สร้างพระธาตุนี่ขึ้นมาทดแทนคืนถือว่าให้มันคล้ายคือกันคล้ายเคียงที่สุดที่สุดกับพระธาตุองค์เดิมเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันอันอันปัจจัยหรือว่าน้ำใจไมตรีจิตอันหนึงของชาวพุทธศาสนิกชนเนาะเรื่องศาสนาพุทธนี่มันบ่มีพรมแดนที่แม่นพุทธศาสนิกชนคนชาวนครพนมก็คือชาวไทยก็คือชาวอันสปปลาวก็คือชาวต่างประเทศที่ว่านับถือศาสนาพุทธหรือว่าถือศาสนาอื่นก็แม่นสามารถอันมาเนาะกราบกราบไหว้บูชาหรือว่ามนสการพระธาตุเนาะอันพนมได้เนาะตามที่ว่าใจศรัทธาหรือว่าเลื่อมใสหรือว่าอ่ามีจิตใจเนาะนับถือหรือว่าศาสศาสนาพุทธเนาะเพราะว่า Prathat pranom นี่มันก็สร้างขึ้นมาโดยจิตน้ำใจของชาวพุทธศาสนิกชนแท้ๆเนาะลวดเบิ่งแต่ลวดลายรูปขวดต่างๆแม่นล้วนแล้วแต่แม่นเงินดั้งเดิมเนาะมา อันหลายๆพันปีเนาะ ลวดลายศิลปกรรมต่างๆนี่ล้วนแล้วแต่เป็นศิลปกรรมที่ว่า อันสง่างามแล้วก็ถือว่า อันบ่มีถ้าสิเว้าก็บ่มีประเทศใดที่ว่าเพิ่นสามเพิ่นเฮ็ดลอกเลียนแบบได้เนาะ ก็แม่นว่า ก็แม่นว่ามีศิลปะที่สวยสดงดงามเนาะ ก็ คันที่จริงพระธาตุคล้ายๆกันนี่ก็มีอยู่หลายๆบ่อนเนาะ แต่ว่าองค์พระธาตุนครพนมถือว่าเป็นองค์พระธาตุที่ใหญ่กว่าหมู่สูงกว่าหมู่ก็ว่าแม่นแล้วเนาะท่านผู้ชมอันนี้นะ ค่อยแม่น อัน คันถ้าว่าบ่แม่นสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า นี้เนาะ อันแฮ่งสิมีชาว พุทธศาสนิกชน เนาะอย่างหลวงหลายภายมากแห่ อันหลั่งไหลกันมากราบไหว้บูชาเนาะเนื่องจากว่า มันก็มีตั้งแต่ภายในประเทศเนาะส่วนต่างประเทศก็ ก็แม่นว่าชาวอัน อันพุทธศาสนิกชนชาวลาวหรือว่าชาวประเทศอื่นๆในอาเซียนเฮานี่บ่สามารถที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยได้แบบง่ายดายแบบปกติเนาะฉะนั้นจึงค่อยว่าการเข้ามาได้ กับบางส่วนบางบุคคลที่ว่าพอมีเงื่อนไขเนาะเข้ามาได้เท่านั้น กับผู้ที่ว่าเพิ่นอยู่อาศัยมาแล้วเนาะ ฉะนั้นที่ตั้งเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อ เข้ามาอันมนสการกราบไหว้สักการะบูชานี่แม่น บ่มีฉะนั้นล่ะจึงค่อยว่ามันคงมีตั้งแต่ อันพุทธศาสนิกชน ของชาวไทยก็คือชาวนครพนมนี้เป็นจำนวนหลวงหลายส่วน พุทธศาสนิกชนอื่นๆจากต่างประเทศจากสปป.ลาวบอกก็แม่นว่า น้อยหลายน้อยนักน้อยหนาเพราะว่าเข้ามายากเพราะว่าก็ที่เข้าข้ามมาได้ก็ต้อง ผ่านการเนาะ ทำการ วีซอกวีซ่าก็ต้องได้มีบอนกักตัวเป็นเวลาเจ็ดวันเนาะ เขาเอิ้นโฮสพิทอลหันเจ็ดวันต้องได้กักตัวเสียเวลาไปเจ็ดวันได้จึงค่อยสามารถออกจากโฮสพิทอลหันมา ออกนอกเนาะสู่สู่สาธารณะเพื่อมามนสการกราบไหว้บูชา เนาะพระธาตุนครพนมเฮานี่แหละเนาะ อันนี้เราถือว่าจังใดก็ตาม ส่วนข้าพเจ้าก็แม่นได้พักได้อยู่ในประเทศไทยนี่มาโดนนานแล้วเนาะเป็นเวลา พุ่นละ ละ สยอกสองปีแล้วเนาะเป็นเวลาสองปีแล้ว ย้อนอัน สถานการณ์การระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละจึงค่อยเฮ็ดให้ข้าพเจ้าจึงค่อยว่า ได้ อันทำนักหรือว่าอาศัยอยู่ที่อันประเทศไทยเนาะ พอมีโอกาสได้เดินทางมา มนัสการกราบไหว้บูชาต่อ อันพระธาตุเนาะนครพนมเนาะ เป็น ย้อนความเลื่อมใสศรัทธา เนาะ คันสิว่าสืบต่อกันมาแต่พ่อปู่ย่าตายายพ่อแม่เฮาพู้นแหละเนาะเพิ่นพาเฮามาทุกๆปีมากราบมาไหว้มา มนัสการบูชาขอพรขอชัยจากเพิ่นเพื่อ เฮาจะได้สืบต่อในการทำมาหากินหรือว่า อันมีดำรงชีวิตอยู่แบบ อันนั้นแบบพื้นบ้านแบบชาวพุทธศาสนาเนาะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นอันมิตรหมายอันดีอันหนึ่ง นะครับเจ้าจึงค่อยว่า อืมได้ อัน อันสละเสียเวลาแหละ นะมาให้ได้เนาะจึงค่อยว่าจนถึงขั้นว่า มาฮอดอัน ตีนพระธาตุ เนาะนะ นะพระธาตุพนมเฮานี่แหละเนาะ อันน่ะแต่ว่าเอาจังใดก็ตาม จึงค่อยว่าข้าพเจ้าก็มีแต่ อันสิเผยแพร่ได้เท่านี้เนาะจึงค่อยว่าถือโอกาส อันเนาะโอกาสอัน ไว้ใช้ให้พอหรือว่าเอาบุญเอาไส เอาบุญมาฝากต่อท่านผู้ชมทุกๆทุกๆท่านเนาะทุกๆคนเนาะ ที่ชมคลิปนี้เนาะจง อันได้รับแต่พรชัยอันประเสริฐเลิศล้ำจาก อันพระธาตุอัน อันนครพนมเฮานี่แหละเนาะจง ได้รับโชคได้รับชัยอันเนาะคิดจังใดก็ให้ได้ดังสมมักสมปรารถนาทำอันใดก็ให้ได้สำเร็จผลเนาะ ทำมาค้าขึ้น หังมีเฮงเฮงรวยรวยเนาะให้ได้เป็นเศรษฐีหมดทุกคนเด้อท่านผู้ชมเด้อแม่นว่า ถือว่า เอาโชคเอา เอาโชคเอาลาภเอาบุญมาฝากหมดทุกคนเอาโชคโชค ดีท่านผู้ชม